สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้กับคุณครูเบลอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องครอบครัวที่อบอุ่นตามวัฒนธรรมไทย เรามาดูกันครับว่าความหมายของครอบครัวเนี่ยคืออะไร และลักษณะของครอบครัวที่มีความสุขมีลักษณะเป็นยังไงเรามาชมกันในคลิปนี้ครับ ครอบครัวคืออะไรครอบครัวนะครับก็คือ กลุ่มบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไปที่มีความสัมพันธ์กันทางสายเลือดทางการรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมหรือความสัมพันธ์แบบคู่ชีวิตและอาศัยอยู่ร่วมกันอาจจะเกี่ยวข้องทางสายเลือดหรือไม่เกี่ยวข้องทางสายเลือดก็ได้หมายความว่าอะไรหมายความว่าครอบครัวเนี่ยนะครับก็คือการอยู่รวมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปไม่ว่าจะด้วยสถานการณ์ไหนก็ตามถ้าอยู่ตั้งแต่สองคนขึ้นไปมีความรักมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับเรียกว่าครอบครัวได้เช่นพ่อแม่พี่กับน้องเพื่อนฝูงที่มีความใกล้ชิดสนิทสนมกันนะครับและก็นับถือกันเป็นครอบครัวก็สามารถเป็นครอบครัวได้ซึ่งลักษณะของครอบครัวไทยเนี่ยครับจะแบ่งเป็นสี่ลักษณะนะครับได้แก่หนึ่งครอบครัวเดี่ยวนะครับครอบครัวเดี่ยวคืออะไรครอบครัวเดี่ยวคือคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันและมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัวมีสมาชิกประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูก สามีภรรยาคู่ชีวิตชายกับหญิงหรือหญิงกับหญิงก็ได้นะครับคู่ชีวิตชายกับกระเทยก็ได้ซึ่งอาจมีลูกติดหรือลูกบุญธรรมได้นะครับเรียกว่าครอบครัวเดี่ยวสองครอบครัวขยายครอบครัวขยายก็คือกลุ่มคนที่เป็นญาติพี่น้องกันหรือบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ญาติใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันและมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัวมีสมาชิกประกอบด้วยพ่อแม่ลูกแล้วก็มีญาติฝ่ายพ่อหรือฝ่ายแม่หรือพี่น้องมาอยู่ในครอบครัวด้วยเช่นปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาเป็นต้นสามครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวคือครอบครัวที่สมาชิกประกอบด้วยพ่อหรือแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่กับลูกหรือผู้ปกครองคนเดียวอยู่กับเด็กหรือครอบครัวของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศเช่นกระเทยกับลูกติดหรือลูกบุญธรรมอย่างนี้ก็เขาเรียกว่าครอบครัวพ่อแม่เดี่ยว นะครับสี่ครอบครัวข้ามรุ่นครอบครัวข้ามรุ่นก็คือครอบครัวที่มีสมาชิกประกอบไปด้วยหลานอยู่กับปู่ย่าหรือตายายเนื่องจากพ่อแม่เนี่ยอาจจะไม่มีเวลาว่างนะครับต้องทำงานนะครับก็เลยไม่มีเวลาเลี้ยงดูลูกก็เลยส่งลูกเนี่ยไปอยู่กับญาติหรือพ่อแม่ที่ไม่สามารถเลี้ยงลูกได้มีการหย่าร้างหรือเสียชีวิตก็จะส่งลูกไปอยู่กับญาติที่เป็นผู้อาวุโสคือปู่ย่าตายายอย่างนี้เขาเรียกว่าครอบครัวข้ามรุ่นและครอบครัวมีความสำคัญอย่างไรล่ะความสำคัญของครอบครัวก็คือคอยอบรมเลี้ยงดูเพื่อให้สมาชิกในครอบครัวเนี่ยมีความพร้อมในการปรับตัวเข้าสู่สังคม ปฏิบัติตนได้เหมาะสมกับเพศและใช้ชีวิตอยู่กับสังคมได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขครอบครัวเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นสังคมแรกนะครับที่นักเรียนเกิดมาแล้วพบถ้าสมาชิกในครอบครัวมีการปลูกฝังไม่ดี การปฏิบัติตนกับนักเรียนไม่ดี หรือการสั่งสอนที่ไม่ดีอบรมไม่ดีนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนักเรียนก็จะเป็นปัญหาต่อสังคมได้ ถ้าครอบครัวแต่ละครอบครัวนะครับสามารถเลี้ยงดูบุตรหรือลูกของเราเนี่ยได้ดีนะครับมีการแนะแนวทางไปในทางที่ดีนะครับนักเรียนก็จะปรับตัวเข้าสู่สังคมและสามารถอยู่ในสังคมที่ดีได้ ผลของการมีครอบครัวที่อบอุ่น ทุกคนในครอบครัวเนี่ยจะมีความรักและสามัคคีกัน สอง คือสังคมสงบสุขจากการสั่งสอนที่ดีของครอบครัวนะการที่สั่งสอนที่ดีของครอบครัวเนี่ยจะส่งผลไปถึงสังคมภายนอกด้วยนะครับทำให้สังคมที่เราอยู่นั้นมีบุคลากรที่ดีและมีความสุข และเราจะทำยังไงล่ะครับทำให้ครอบครัวของเรามีความอบอุ่นนะครับมาดูกันในหัวข้อนี้ครับลักษณะครอบครัวที่อบอุ่นตามวัฒนธรรมไทย คนในสังคมนะครับมักอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวนะครับซึ่งแต่ละครอบครัวเนี่ยอาจจะประกอบไปด้วยสมาชิกที่แตกต่างกัน เมื่อทุกคนมาอยู่รวมกันเนี่ยสมาชิกทุกคนต่างต้องการให้ครอบครัวของตนเนี่ยมีความสุขนะครับการปฏิบัติตนให้ครอบครัวเนี่ยมีความสุขมีดังนี้ หนึ่ง สมาชิกในครอบครัวอยู่ร่วมกันการอยู่ร่วมกันในครอบครัวเนี่ยครับจะทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่นนะครับได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับมีการดูแลเอาใจใส่กันมีความรักใคร่กันห่วงใยกัน สอง สมาชิกในครอบครัวเคารพนับถือกันนะครับสมาชิกทุกคนในครอบครัวต้องมีความเคารพนับถือและเชื่อฟังคำสั่งสอนหรือคำแนะนำของผู้ที่มีอาวุโสมากกว่าเพราะว่าผู้ที่มีอาวุโสมากกว่ามีประสบการณ์มากกว่าเราและเชื่อได้ว่าผู้อาวุโสที่อยู่ในครอบครัวเราหวังจะให้เราเป็นคนดีไม่ประสงค์ร้ายกับคนในครอบครัวอย่างแน่นอน สาม สมาชิกมีความรักใคร่กันสมาชิกทุกคนในครอบครัวนะครับก็ต้องมีความรักใคร่กันมีความหวังดีต่อกันห่วงใยซึ่งกันและกันจะทำให้ครอบครัวนั้นมีความอบอุ่นได้เช่นถ้าเกิดนักเรียนมีน้องเวลาน้องมีการบ้านก็ช่วยสอนการบ้านน้องน้องขอขนมก็แบ่งขนมให้น้องอย่างนี้เขาเรียกว่ามีความรักใคร่และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะทำให้ครอบครัวเนี่ยมีความสุขได้ไม่ทะเลาะกันสมาชิกรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเองสมาชิกทุกคนเนี่ยนะครับจะต้องรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเองว่าหน้าที่ของพ่อมีหน้าที่ทำอะไร ของแม่มีหน้าที่ทำอะไรของลูกมีหน้าที่ทำอะไรและปฏิบัติบทบาทหน้าที่นั้นอย่างเต็มที่ ห้า ทำกิจกรรมร่วมกันเสมอเช่นเวลาวันหยุดทุกคนในครอบครัวนะครับก็ออกไปหากิจกรรมทำร่วมกันเช่นดูหนังฟังเพลงไปเที่ยวตามชายหาดหรือที่ที่เราชอบนะครับหรือง่ายที่สุดเลยนะครับก็คือการกินข้าวหรือทานอาหารเย็นร่วมกันในครอบครัวตอนเย็นเป็นวิธีที่ง่ายสุดในการทำกิจกรรมร่วมกันและสามารถสร้างความแน่นแฟ้นในครอบครัวได้เป็นอย่างดี หก ช่วยกันประหยัดอดออมนะครับสมาชิกในครอบครัวเนี่ยนะครับต้องรู้จักใช้จ่ายอย่างประหยัดช่วยกันสร้างฐานะและรักษาทรัพย์สมบัติของครอบครัวให้ดีนะครับเช่นนักเรียนได้ตังไปโรงเรียนวันละยี่สิบบาทนักเรียนก็ต้องรู้จักวางแผนการเงินโดยการเก็บเงินเอาง่ายๆคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยี่สิบบาทนะครับก็คือสองบาทสามบาทนะเก็บออมไว้ก่อนและที่เหลือก็นำไปใช้ถ้าใช้ แล้วเหลืออีกก็นำมาเก็บอีกเพื่อที่จะเป็นการฝึกการออมสร้างความมั่นคงและนำไปใช้จ่ายเมื่อจำเป็นในอนาคตนอกจากหกข้อนี้แล้วนะครับก็ยังมีสมาชิกทุกคนเนี่ยนะครับต้องมีความสามัคคีเสียสละและเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนและข้อที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือเมื่อเกิดปัญหาในครอบครัวเนี่ยนะครับสมาชิกทุกคนเนี่ยต้องร่วมใจกันแก้ปัญหาโดยการพูดคุยใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาและไม่นำปัญหาของครอบครัวเนี่ยไปเล่าให้คนนอกครอบครัวฟังตรงกับสำนวนที่ว่าไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้าซึ่งหมายถึงเรื่องภายในบ้านอย่านำไปเล่าให้คนนอกบ้านฟังและเรื่องไม่ดีนอกบ้านอย่านำมาเล่าให้คนในบ้านฟังถ้าครอบครัวของนักเรียนสามารถปฏิบัติตามข้อปฏิบัติที่ครูได้กล่าวไว้ข้างต้นนี้นะครับรับรองได้เลยครับว่าครอบครัวของนักเรียนเนี่ยนะจะมีความอบอุ่นตามวัฒนธรรมไทยอย่างแน่นอนครับบทบาทหน้าที่ของพ่อตามวัฒนธรรมไทยคราวนี้เรามาดูบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวกันบ้างครับว่าบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่ในการทำอะไรบ้างนะครับดูคนแรกเลยครับคือพ่อพ่อเนี่ยปฏิบัติตนตามหน้าที่ดังนี้หนึ่งเป็นผู้นำของครอบครัวนะครับพ่อต้องมีความเป็นภาวะผู้นำนะครับนำครอบครัวให้ไปในทางที่ดีนะครับสองเนื่องจากพ่อเนี่ยเป็นผู้นำครอบครัวนะครับหน้าที่ของพ่อที่ตามมาก็คือรับผิดชอบในการหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวของเรานั่นเองสามดูแลความเป็นอยู่ของสมาชิกครอบครัวให้ดีการที่พ่อเนี่ยเป็นผู้นำครอบครัวก็ต้องมีหน้าที่ในการดูแลสมาชิกครอบครัวให้มีความสุขสี่แก้ปัญหาเป็นที่พึ่งของสมาชิกในครอบครัวห้าประพฤติตนเป็นคนดีหกอบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดีนะครับคราวนี้เรามาดูบทบาทหน้าที่ของแม่ตามวัฒนธรรมไทยกันบ้างนะครับข้อหนึ่งเลยช่วยหารายได้ให้ครอบครัวนะครับสมัยนี้นะครับผู้หญิงสามารถที่จะทำงานได้ดีไม่แพ้ผู้ชายแล้วนะครับ มีสิทธิเท่าเทียมกันนะครับผู้หญิงก็สามารถทำงานหารายได้ให้กับครอบครัวได้นะครับบางทีอาจจะเป็นรายได้ที่ มากกว่าคุณพ่อด้วยซ้ำไปนะสำหรับบางครอบครัวนะครับ สองช่วยแก้ปัญหาของสมาชิกในครอบครัว สามดูแลลูกๆและสมาชิกคนอื่นในครอบครัวเช่น การทำกับข้าวนะครับ การสอนการบ้านนักเรียน สี่ดูแลความสะอาดและความเรียบร้อยในบ้านส่วนใหญ่แล้วนะครับผู้หญิงนะครับจะทำหน้าที่ในการทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อย ปัดกวาดเช็ดถูในสิ่งสกปรก หรือ ไม่พึงประสงค์ในบ้านให้บ้านมีความสะอาด ห้าประพฤติตนเป็นคนดีเช่นเดียวกับพ่อครับถ้าพ่อแม่ประพฤติตนเป็นคนดีลูกก็จะเป็นคนดีตามไปด้วย หกอบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดีหน้าที่ของลูกกันบ้างครับลูกก็มีหน้าที่หนึ่งเลยช่วยงานบ้านเท่าที่ตนเองจะทำได้นะครับเช่นอะไรบ้างเช่นล้างจานกวาดบ้านงานอะไรก็ตามที่ไม่หนักเกินไป ถูบ้านทำความสะอาดเช็ดถูปัดกวาดอะไรทั่วๆไปซึ่งนักเรียน สามารถทำได้แล้วเพราะว่าเป็นงานที่ไม่หนัก สองมีความรับผิดชอบตั้งใจเรียนหนังสือหน้าที่หลักๆของนักเรียนเลยนะครับก็คือการตั้งใจเรียนหนังสือ นะครับมีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับเมื่อได้รับมาแล้วก็ต้องทำให้สำเร็จลุล่วงนะครับและมีประสิทธิภาพ สาม รู้จักอดออมและใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดนะครับ เงินแต่ละบาทเนี่ยที่พ่อแม่หามาให้เราเนี่ยหามาได้ยากนะครับ ต้องแลกกับหยาดเหงื่อแรงกายของคุณพ่อคุณแม่นะ นักเรียนก็ต้องรู้จัก อดออมและใช้จ่ายอย่างประหยัดเท่าที่ จำเป็นเท่านั้น สี่ มีความกตัญญูกตเวที ต่อคุณพ่อคุณแม่หรือผู้มีพระคุณของเราหรือผู้ปกครองก็ตามนะครับ ห้า ช่วยดูแลญาติผู้ใหญ่หรือผู้ที่อ่อนแอกว่าในครอบครัว เช่น ปู่ย่าตายายบางทีท่านก็อายุมากแล้วนะครับ ร่างกายก็ชราลงเนาะก็นักเรียนก็ต้องคอยดูแล เช่น อาจจะนวดให้บ้างนะครับ ยายใช้หยิบของ ย่าใช้หยิบของก็ไปหยิบให้นะครับ หรือบางครอบครัวมีน้องนะครับ ก็ทำหน้าที่ในการดูแลน้อง เช่น สอนการบ้านนะ ไม่แหย่น้อง ไม่แกล้งน้อง หก หน้าที่นี้สำคัญมากครับ คือเคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่นะครับ เพราะว่าท่านหวังดีกับเรานะครับ ไม่มีพ่อแม่คนไหนหรือญาติผู้ใหญ่คนไหนที่ไม่รักเราไม่ไม่อยากเห็นเราเป็นคนดี ก็ควรเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ให้ดีนะครับ ต่อมาบทบาทหน้าที่ของญาติผู้ใหญ่ตามวัฒนธรรมไทยนะครับ เช่นปู่ย่าตายายเนาะ หน้าที่หลักเลยก็คืออบรมสั่งสอนลูกหลานให้เป็นคนดีนะครับ สองเนี่ยช่วยเหลืองานครอบครัวเท่าที่จำเป็นเท่าที่สามารถทำได้ เช่น ถ้าเป็นปู่ย่าตายายเนี่ยร่างกายก็มีความโรยลาเนาะ ก็ อาจจะแค่สอนการบ้านนักเรียน เช็ดถูอะไรที่เป็นงานที่ไม่หนักมาก สาม ให้ความรักดูแลลูกหลานให้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี นะครับ สี่ ช่วยแก้ไขปัญหาในครอบครัวและเป็นที่พึ่งของลูกหลาน ห้า ประพฤติตนเป็นคนดีนะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับครอบครัว สำหรับวันนี้นะเราก็ได้เรียนรู้เรื่องความหมายของครอบครัวนะครับ ประเภทของครอบครัว ครอบครัวเดี่ยว ครอบครัวขยาย และ ลักษณะของครอบครัวที่มี ความสุขตามวัฒนธรรมไทยเนี่ย เป็นลักษณะครอบครัวต้องเป็นยังไงนะครับ บทบาทหน้าที่ของครอบครัวมีอะไรบ้างเรียนรู้ไปหมดแล้วเนาะ ก็ หวังว่านักเรียนจะนำไปประยุกต์ใช้นะครับ และรู้จักหน้าที่ของตนเองนะครับ ทำให้ครอบครัวของนักเรียนมีความสุขและอบอุ่น สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ